รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดย สถานีบริการน้ำมัน พี ที เต็มที่เต็มพลัง เอ เจ อี วี Bike Ride of the Future การขับขี่แห่งอนาคต
เอาละครับสมัยพรุนนะสมัยพรุน
โอ้ผลไม้จ้าผลไม้
มี
โอ้
เสื้อผ้า
สมัย
สวัสดีครับ
สวยๆจ้า
มี
ครับ
มีสมัยพรุนมาขาย
สมัยพุนสมุนไพร
สมุนไพรครับ
โอ้โหนี่สมุนไพรนี่คือแบบว่าคือช่วยทำให้ร่างกายเราดูแบบ
โอ้โห
แข็งแรง
สบายได้ถ้าใช้สมุนไพรไม่มีสารตกค้างในร่างกายด้วย
โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่สมุนไพรนี่เขาเรียกอะไรครับ
คิงขิงชิงชิงขิง
อ๋อคือขิง
ครับ
อ๋อเอาคำสุดท้ายคิงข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 ิง
ไม่มัน คิงขิงคิงคิงขิง
อ๋อ งั้นผมเอาขิงนี่สักสักแง่งได้ไหมครับ
อ๋อได้ก็ไม่ก็แล้วแต่คุณ
อันนี้ขิง
อ่า
อันนี้อะไรครับ
คาขาข้าค้าขา
ขานี่ขายไงครับ
ไม่ใช่ขายนี่ไง คาขาข้าค้าขา
อ๋อขายขิงขายขา
ค่ะ
ขิงก็ลาขาก็แรง
เออนั่นแหละครับ
และอันนี้อะไรฮะ
มันก็ ระวังลื่นนะฮะ
ทำไมอะ
ตะไคร่ครับ
ตะไคร้ ตะไคร้
อ๋อตะไคร้นั่นแหละครับ
อ๋อนี่สมุนไพร
ครับครับ
เฮ้ยอันนี้สระผมดีนะครับ
ทำไมฮะ
หัวหอม
เอาไปสิเอาไปเลยละเลยแล้วเอามาให้ดูด้วย
ครับเดี๋ยวผมเอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน
พิสูจน์จะได้หอมขนาดไหน
เอาไว้นี่ก่อนกันขอบคุณมากนะครับคุณลุงเด๋อนะครับครับผม
นะครับ อ่าไม่เป็นไรครับขาย
ผลไม้จ้าผล
อ่า
สวัสดีค่ะ
ไม้
เอาเจ๊
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเจ๊ผมไปทางไหนดิเจ๊
ไปทางไหนคะอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
เป็นไงเจ๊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 ขายดีไหมครับ
โอ้ยช่วงนี้ขายไม่ดีเลยนี่ตอนแรกมีผ้าเยอะแยะเลยนะพอจากหลังโควิดนี่ขายไม่ดีเลยแล้วก็เนี่ยเหลือแค่นี้แล้วนี่รีลางสต็อกเลยนะคือแบบคนน่ะลูกค้าชอบมานั่งหน้าร้าน
ทำไมอ่ะ เออ
บางบางที
เหรอ
อืม
บางทีวันไหนขายดีแขกก็กวน
ใช่อะไรอ่ะ
แขก
นี่นี่ตาแก่นี่นั่งนั่งข้างฉันไปสามสี่ปีแล้วนะ
อ่า
ขายอยู่ข้างนะหลังๆนี่เริ่มลามปาม
ลามปามตรงไหนอะ
บีบนวดหมดนะ
เหรอ
ใช่
ก็เขาขายยาเขาก็ต้องบีบต้องนวดให้สิ
เออ
ก็ลูกค้าไม่ได้ซื้ออะไรไปนวดเขาแล้วอ่ะ
แหมเขาอาจจะทดลองจับดูก่อนว่าเส้นลึกเส้นจมหรือเปล่า
ยิ่ง
สมุนไพรพาไปนวดทีเดียวเข็ดไม่ยอมไปให้นวดเลย
เนี่ยฉันขายไม่ดีไม่รู้ว่านั่งปล่อยนั่งข้างคนแก่นี่หรือว่ายังไงลูกค้าชอบมานั่งหน้าร้านฉันเต็มไปหมด
โอ
นี่เอาไหม
้ เอาอะไร
เอาไหม
เอาไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะมาบีบคอได้ไงอ่ะตาลึ่งนะ
ผลไม้จ้าผลไม้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปครับเดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวไปครับ
ซื้อเสื้อเจ๊หน่อยสิเอาไปกวักแควนก็ได้มีแควนหรือยัง
นี่ขายขายไงอะ
มีแควนหรือยังโหลแบบนี้กล้ามใหญ่แน่เลยนี่
มีผมมีเมียแล้ว
เออมีกิ๊กไหมอ่ะ
พูดทำไมอันนี้
แล้วมุ้งเราเก็บหรือยังนะมานั่งคุยกับแขกอะ
มุ้งอะไรอีกอะ
มุ้งนอนเมื่อคืนเนี่ย
เนี่ยคุยเลอะเทอะหมดนี่
นี่
เนี่ยเลอะเทอะเนี่ย
มีอะไรกันปะเนี่ยมีมุ้งมานอนกันเมื่อคืน
ไม่ได้มีแหละน่ารำคาญมาก
เหรอ
ใช่ ซื้อหน่อยสิ
เออ
ผลไม้จ้า
มุ้ง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ซื้อซื้อหน่อยสิเสื้อตัวนี้สวยนะ
ขายยังไงอะ ขายยังไงสวยยังไงเนี่ยมันมันมีแต่ลายผมไม่ค่อยชอบลายอะดิ
เอาก็ซื้อไปให้แควนใช้ให้อะไรอย่างงี้ไง
เหรอตัวเท่าไหร่อะ
ตัวเท่านี้
ไม่ถึงขายยังไง
จริง เอาก็เอาเงินมาแล้วก็เอาเสื้อไป เจ๊ขายง่ายคนอย่างเจ๊
เหรอ
ซื้อเท่าไหร่ก็ได้
โอ้โหเจ๊เจ๊เก็บร้านไปเถอะเจ๊ขายอย่างงี้ไม่มีใครเขาซื้อเจ๊หรอก
ไอ้แบบเมื่อคืนไม่เอาแล้วนะ
ทำอะไรกัน
มันให้เอาเกาคาง
ฮะ เป็นโรคจิตปะเนี่ย
ไม่ใช่นี่เลอะเทอะ
เป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่ด้วยกันก็มีอะไรก็ออมชอม
นี่ถ้าฉันเจอเจ้าของที่นะฉันจะบอกให้ไอ้ตาแก่นี่ไปนั่งตรงอื่นมันเลอะเทอะนี่ลูกค้าเขาจะเป็นผัวฉันไปแล้วนั่น
เหรอแล้วมุงเก็บยังอ่ะ
สามอะไรอ่ะ พูดให้ลูกค้าเข้าใจผิดน่ะ
ผลไม้จ้าผลไม้
เออนะ
สวัสดีครับเจ๊เจ๊นี่มาใหม่ปะเนี่ย
ฮะ
เจ๊มาใหม่ปะ
โอ้ยขายตั้งแต่ตลาดเปิดเลยจ้า
โอ้ยฉันจำเจ๊ไม่ได้
นะ
เจ๊ขายอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหกหมดจ้าจะขยับทำไมเนี่ย เมื่อกี้มันก็มาดีแล้วไอ้นั่นเขามาเลื่อนไปเลื่อนมาเลยยืนยาก
อ๋อไอ้คนดูแลตลาดนะดิ
จ้า
เออฮะ
เจ้าของตลาดครับ
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวคนบ้าเลยขายเจ้าของตลาด
ตรงนี้มีสี่มุก
อันน่าอะไรอ่ะ
กล้วยอะสิ
กล้วยอะไรเนี่ย
กล้วยผิดหวัง
กล้วยกล้วยอะไรกล้วยผิดหวัง
กล้วยน้ำว้า
ผิดหวังจริงด้วย
ตอนซ้อม ตอนซ้อมนี่หลังคากระเพื่อมเลยนะ
กล้วยน้ำว้า
ไอ้ผิดหวังมากเลยอ่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อะ
ส้ม
อืมมาเสียหมดเลย ออเรนจ์บางแอน
ออเรนจ์บางแอน
จ้า
อะไรอ่ะ
ส้มบางมด
อ๋อแอนนี่มด
เนี่ย
อ๋อขายไงอ่ะ
ก็เอาเงินมาก็ไป ไอ้เธอเนี่ยซื้อของไม่เป็นเนี่ย
หมายถึงว่าขายโลเท่าไหร่
โลละสามสิบค่ะ
โลละสามสิบ
ค่ะนี่เอาเอาไปทำแกงได้นะ
แกงอะไรอ่ะ
แกงส้ม
อ๋อเอางั้นผมเอาอันนี้ดีกว่า
อะไรคะ
เอาเนี่ยเอาเอาเอาเนี่ยกระจาดหนึ่ง
ค่ะ
ใส่ปูปลาร้าด้วย
จะ ไม่ใช่ส้มตำมันตำไม่ได้
แย่เล่น
เออ
นี่สับปะรด
เออสับปะเรือ
สับปะรด
สับปะเรือ
สับปะเรือยังไง
ก็ขนมาทางเรือแล้วมาขนใส่รถ
อ่า
กลายเป็นสับปะเรือ
สับปะรด
โอ้ยงานเจ๊
ฉันเรียกสับปะเรือ
นี่
สามทุ่มแล้วนอนเถอะ
เอาแยะนี่
เดี๋ยวนี่คนเยอะแยะ
คนเยอะแยะ
เฮียนี่ก็
มันมันมัน
อันนี้อะไรเนี่ย
มันดี
อันนี้เหรอคะ ผักพันล้านค่ะ
อะไรผักพันล้าน
ผักตำลึง
อ้าวแล้วทำไมไปเรียกพันล้านอ่ะ
ไม่ทำร้านให้มันเลื้อยแล้วมันจะขึ้นได้ยังไง
ขอโทษครับเจ๊
อ่า
ครับผมขอบคุณแม่ค้านะครับวันนี้เดี๋ยวผม
แม่ค้า ได้ยัก
โอ้ย เนี่ยลูกค้าเข้าใจผิดว่าไอ้ตะแก่เนี่ย
ทำไมอะ
เจ้าของเจ้าของที่มาเมื่อไหร่นะบอกให้ได้ย้ายไอ้คนนี้ออกไปที
นี่แหละครับผมกำลังจะเรียกเจ้าของตลาดขึ้นมาครับ
ก็บอกว่าได้ยักมาแล้ว
เอาเก็บไว้ก่อนนั่งก่อน
น่ากลัวมาก
ครับผมสวัสดีนะครับพ่อค้าแม่ค้าทุกร้านเลยนะครับวันนี้รู้สึกขอบคุณมากนะครับเนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันครบรอบตลาดของเราครบรอบ สามพัน ปี
สามสิบปี
แล้ววันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับของเราเนี่ยนะครับมีการแสดงมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงหรือว่าดาราไม่ว่าจะเป็นไรอันลำไยพีพีแบ็คพิงค์และแจ็คสันหวัง
สุดยอดเลยนี่ทุกคนมาแสดงหมดเลย
ที่เอ่ยชื่อเนี่ยไม่ได้มาครับ
อะไรอ่ะ
แต่ไม่ต้องเสียใจแต่เรามีการแสดงมาอีกมากมายเลยครับ ก่อนอื่นนั้นต้องขอกราบเรียนเชิญเจ้าของตลาดนะครับขึ้นมากล่าวเปิดงานเลยครับ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
โอ้ สวยจังเลยครับ
หนูอะคะ
รถครับ ว่าแต่รถรุ่นอะไรครับเนี่ย
คันนี้นะคะคือ New Isuzu D-Max Magic Eyes Highlander สี่ ประตูทะยานต่อให้โลกตามยนตรกรรมปิกอัพระดับ top class ค่ะ
เออดีเลยพอดีช่วงนี้นะครับผมต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตคิงก่อนบ่ายก๊อปปี้วาไรตี้โชว์นะฮะขึ้นเหนือร่องใต้แล้วชอบไปเวลากลางคืน
ค่ะ
ผมต้องการความปลอดภัยอะครับ
อันนี้เลยค่ะระบบไฟส่องสว่างนะคะเป็น Isuzu Vision by แอล อี ดี ค่ะเพิ่มความสว่างนะคะส่องสว่างได้กว้างแล้วก็ไกลค่ะแถมปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้าได้ถึง สี่ ระดับเลยนะคะพร้อม Auto Light Off พร้อม Multi Functional Daylight แบบ Built-in ส่องสว่างในเวลากลางวันและเป็นไฟหรี่ในเวลากลางคืนค่ะ
โอ้ย สุดยอดเลยอย่างนี้ต้องจองแล้วเจ็ดคัน
รถเหรอคะ
ช้อน <laughs> เอาเผื่อทีมงาน <laughs> เอามาเลยคันหนึ่งขอรายละเอียดด้วยครับ
ได้ค่ะสักครู่จะเอาเอกสารมาให้นะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ไอ้อุ้ย
ครับพี่สวัสดี
เฮ้ย
ฮะ
นี่สภาพแห้งมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่เมื่อคืนหนักไปหน่อยแต่ยังไหวนะ
โอ้โหถึงว่าดิเมื่อคืนเนี่ยเสียงดังตั้งแต่ท้ายซอยไปยันหน้าปากซอยเลย
อยู่แล้วพี่ฉลองกันหนักเลยพี่ไอ้เคเพื่อนผมพี่เมาจัดเลยพี่
อ่ะยังไงอ่ะ
พี่เชื่อไหมอยู่ดีๆมันก็ไปยืนทะเลาะกับเสาไฟฟ้าพี่
อ้าวแล้วเอ็งอยู่ด้วยอ่ะ
อยู่ครับ
แล้วมันไม่ห้ามมันนะ
ห้ามได้ไงพี่ผมก็ยืนเถียงกับตู้ไปรษณีย์อยู่
เรื่องของเอ็งนี่จิ๊บจิ๊บ
ยังไงพี่
พี่กลับจากทัวร์คอนเสิร์ตคิงก่อนบ่ายก๊อปปี้วาไรตี้โชว์พี่ก็เมามาเต็มกราฟเลย
เป็นไงครับ
พี่ไม่ไหวไงพี่ก็ออกไงเออออกมาเลยเลยด้านซ้ายสักพักพี่ปวดท้องฉี่พี่ก็หันไปฉี่แต่ว่ามันกำแพงบ้านเข้ามาพี่ก็เลยเห็นขวดขวดหนึ่งพี่ก็ฉี่ใส่ขวดฉี่เสร็จพี่รู้สึกหิวหันมาทางซ้ายเอ้า ใครซื้อโจ๊กมาให้วะเออ
พี่ก็เลยกิน
จ้า พอกินเสร็จมันติดคอหันไปด้านขวาเอ้าใครซื้อน้ำเก๊กฮวยมาให้วะ
ก็เลยกิน
จ้า
น้ำผลไม้ผสมน้ำใบกัญชาเมจิกฟาร์มเฟรช
แล้ววันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับของเราเนี่ยนะครับมีการแสดงมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงหรือว่าดาราไม่ว่าจะเป็นไรอันลำไยพีพีแบ็คพิงค์และแจ็คสันหวัง
สุดยอดเลยนี่ทุกคนมาแสดงหมดเลย
ที่เอ่ยชื่อเนี่ยไม่ได้มาครับ แต่ไม่ต้องเสียใจแต่เรามีการแสดงมาอีกมากมายเลยครับ ก่อนอื่นนั้นต้องขอกราบเรียนเชิญเจ้าของตลาดนะครับขึ้นมากล่าวเปิดงานเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะอย่างอื่นไม่ว่านะครับผมขึ้นมาผมเจ้าของตลาดให้งบไปตั้งเยอะแยะมากมายให้ผมเดินขึ้นมาเงียบๆแบบนี้เหรอฮะ พลุก็ไม่มีสักดอกฮะดนตรีก็ไม่มีสักชิ้นเลยไม่มีอะไรเลย
เอาคืนมา
เจ๊ออดมาช่วยแล้วจ้ะ
เจ๊ออด
เจ๊มาทำไม
เจ๊ออดได้นำพลุจากวัดพเนียงแตกมาช่วยจ้ะ
ที่โทรบอกกันวันนั้นใช่ไหม
เปล่าไม่ได้โทร
เอ้าเอาเจ๊เขามาเซอร์ไพรส์
ดีไหมคะ
ดีฮะ
ท่านเจ้าของตลาด
ขอบคุณมากเลยเจ๊ออด
ไม่เป็นไร
นึกไม่ถึงเลย
ให้ฉันอยู่นานๆแล้วกัน
งั้นเอาดนตรีขึ้นเลย
ใช่โยใช่โยใช่โยอุดหูจุดใจ
เจ๊จุดยัง
จุดแล้วค่ะ
ฮะ
จุดแล้ว
จุดตอนไหน
เมื่อกี้นี่ไงวู้ปั๊บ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 
เอาที่ดังแก๊บ
อ๋อไอ้ที่
นึกว่าใครบีบเห็บ
คุณเอี่ยมสุข
กราบสวัสดีพ่อ
พ่อแม่
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
ชาวตลาดเอี่ยมลีลาทุกท่าน
มารวยครับตลาดมารวย
มารวย
ตลาดมารวยครับ
ใครเปลี่ยนชื่อตลาด เอาเอี่ยมลีลา
เหรอครับ
มารวยเอี่ยมลีลาทุกทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าเหมาพ่อค้าไก่
พ่อค้าใหม่พ่อค้าเก่า
ไปสิไปขอที่อยากฟังเพลงไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวมันก็ไล่มาอีกอ่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะฮะตลาดของเราเป็นตลาดที่คัดพ่อค้าแม่ค้าจริงๆนะฮะ
กราบหลวงพ่อเงิน
อันนี้ใช่ใช่
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลา ขอบารมีของท่าน ช่วยให้ลูกนั้นโชคดี ปีใหม่นี้ขอให้ท่านโชคดีกันทุกๆคนอย่าเจ็บ
ขอกราบหลวงพ่อช้าง
กราบหลวงพ่อช้างพระผู้สร้างด้วยใจศรัทธา วัดจุกกระเชอได้มา แล้วสุขอุรามากล้น
ปรบมือ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาอยู่คู่กับแม่ค้า
กราบหลวงพ่อพัดกราบหลวงพ่อพัด
กราบหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัว ยกมือท่วมหัว ขอพรวอนพ่อช่วยที เออเดี๋ยวนะโทษทีครับต่อไปจะมีหลวงพ่ออะไรมาอีกไหมครับ
ยังมีอีกครับ
หลวงพ่ออะไรจ๊ะ
หลวงพ่อแอน
ใครอะ
นี่ไง
ฮะ เจ๊ออดเจ๊ออดนี่เวลามันไม่ใช่เวลาขอเพลง แล้วผมจะบอกนะวันนี้นอกจากจะฉลองสามสิบปีตลาดของเราแล้ว
ครับผม
ผมจะเปิดตัวลูกชายผม สองคนเชิญ
อายุมากแล้วเขาไม่ค่อยผิวอะไร
รอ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 
เขาไปตบลูกชายทำไมอ่ะ
นี่ไม่ใช่ลูกผมฮะ
แล้วใคร
ไอ้นี่อู๊ดคนขับรถลูกผม
อ้าว
แล้วมาทำไมทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยอะไร
อ้าวผมเป็นเปิดตัวครับผม
ก็ให้ลูกฉันมาที่มาเปิดตัวก่อนทำไม
เขาให้ผมออกมาตีป่าก่อน
ตีป่าอะไรอ่ะ
เขาจะได้เดินสะดวกสะดวก
เอาไปพาลูกชายฉันมา
อยากพบแล้วใช่ไหมครับ
เออ
ขอเชิญท่านพับกบ
พบกับ
ลูกอัครมหาเศรษฐอาหาร
เศรษฐี
น้องอ๊อบ
มาลูก
ไอ้เรื่อง
เออคุณอ๊อบมีอะไรจะกล่าวกับพ่อค้าแม่ค้าหน่อยไหมครับ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากมีเงินทอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าของ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็น
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
เป็นไงบ้างลูกชายครับ
สุดยอดเลยมีอะไรดีๆโชว์ไปเลยลูกพี่
ได้ครับ มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชอบใช่ไหมล่ะ
นะเสียเงินส่งไปเรียนสิบกว่าล้าน ได้เพลงนี้มาเพลงเดียวนี่เหรอ
ได้เพลงนี้ได้ทั้งหลายเพลงพ่อ
เฮ้ยมันเอาอะไรให้เป็นจิตจลักษณะหน่อยสิ
ได้ไหมคุณไปอยู่นอกภาษาพ่อส่งมาตั้งสิบล้าน
เรื่องภาษาเนี่ยมันสบายมากสำหรับผมผมพูดได้อยู่แล้ว
ภาษาอังกฤษนี่ได้เลย speak ได้
สบายสบาย speak English สบายสบาย
ไหนลองโชว์ภาษาอังกฤษให้หน่อยสิครับ
สบายมาก
เอาแบบเป็นศัพท์เลยนะลูกนะ
เป็นสับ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 
อย่าละเอียดมากเอาไว้เหลือไว้เคี้ยวบ้าง
วัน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 
วันหนึ่ง
ถึงทู
ถึงทูยูท่านวาสวีซิดนั่งยังหนุ่มลูมห้องลองยาวขาวไว้ไกลฟ้าตาอายนายอินกินอีทดิสนี้ทีน้ำชามาคำอามแขนแฮนมือถือโฮโกไปไม่นอดพอดหม้อพ่อฟาเธอร์ เหนื่อยเหนื่อย
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
วันหนึ่ง ถึงทูยูท่านวาสวีซิดนั่งยังหนุ่มลูมห้องลองยาวขาวไว้ไกลฟ้าตาอายนายอินกินอีทดิสนี้ทีน้ำชามาคำอามแขนแฮนมือถือโฮโกไปไม่นอดพอดหม้อพ่อฟาเธอร์ เหนื่อยเหนื่อย
แต่เจ๋งมากเลยนะลูก
แหมปุ๊บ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 เลย
แต่มันต้องโชว์ให้มันเยอะกว่านี้
โชว์อะไร
ภาษาอังกฤษได้แล้วภาษาไทยมันต้องได้ด้วย
ภาษาไทยนะพูดได้อยู่แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าสุภาษิตคำพังเพยนะครับ
ได้สบาย
ไอ้อย่างน้ำท่วมทุ่ง
ไปรับถุงยางชีพ
โอ้โหน้ำท่วมทุ่งไปรับถุงยางชีพ
นะ
น้ำร้อนปลาเป็น
น้ำเย็นก็อาบไม่ไหว
บุญคุณต้องทดแทน
ติดไฟแนนซ์ต้องชำระ
เอ้าแล้ววันนี้นอกจากลูกจะเดินทางมาแล้วนี่มาคนละเที่ยวกับน้องหรือเปล่า
มาคนละเที่ยวกับน้อง
ไฟเดียวกันหรือเปล่า
ครับผม
น้องชายก็กลับมาด้วย
น้องชายอุ้ยแสดงว่าหน้าตา
คือต้องบอกก่อนว่าผมกลับมาเนี่ยภาษาไทยอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่แต่ผมมีตัวแทนที่พูดภาษาไทยแล้วก็ภาษาไทยแข็งแรงมากๆนั่นก็คือน้องชายผม
อ้าว
เรียกเขาขึ้นมาคุยไหม
หน้าตาเนี่ยเหมือนกันอย่างกับแพะกับ
แพะกับแกะ
เดี๋ยวลองดู
เหรอ
น้องออสขึ้นมาช่วยพี่หน่อย
มาลูก
น้องคุณอบชื่อน้องออส
ใช่ครับ
อบออส
อบออส
เฮ้ย ควงสาวมาด้วย
พูดไทยได้
เพิ่งลงเครื่องอาจจะ เจ็ตแลกมา ครับผม
โหเครื่องมันน่าจะ
นั่งเครื่องมากี่ชั่วโมงลูก
อืมสามโมงครึ่งครับ
มาตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่ง
ครับ
บ่ายสามโมงครึ่งมาจากไหนครับบ่ายสามโมงครึ่ง
ไปเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์บ่ายสาม
ลงเครื่องมาจาก
ไหนไหนบอกว่าไปต่างประเทศ
คือเขาลงเครื่องอ่ะจากสุวรรณภูมิ
ครับ
แล้วก็ไปเพชรบูรณ์อยากกินมะขามหวานไง
เขา
ไปไหว้พระแล้วก็ซื้อมาให้พ่อ
อ๋อออกจากเพชรบูรณ์กี่โมงนะครับ
ประมาณห้าโมงครึ่งครับ
สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่ง
ครับ
จากเพชรบูรณ์นั่งเครื่องมาใช่ไหมครับ
อืมพ่อแม่ครับ
ออกมากับพ่อ
นี่ไงพ่ออยู่นี่ไงแล้วแม่เขาไปรับด้วย
อ๋อ
พ่อกับแม่ไง
ก็คือมาอ๋อไปไปพ่อแม่ไปรับมา
ถูก
จากเพชรบูรณ์มาลงเครื่องที่ไหนครับ
ครับ
สุวรรณอะไรลูกสุวรรณ
สุวรรณอะไร
สุวรรณครับ
สุวรรณไหน
ไปสุวรรณ
สุวรรณนครสวรรค์
ครับ
เขาพูดเล่นสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
ครับผม
ไปเรียนเมืองนอกมากี่ปีครับ
ไม่ยอกจากสามปีละ
เรียนสามปี
ครับ
เรียนมาสามปีไหนสามปี ไหนเลขสามไหนครับ
นี่ห้า
นี่กี่นิ้วอ่ะ
นี่ห้า
นี่กี่นิ้วอ่ะ
นี่สอง
เขารู้
นี่กี่นิ้ว
นี่หนึ่ง
เฮ้ย
คุณจะไปหลอกเขา
แล้วไปเรียนมากี่ปี
สามปีแล้วจ้ะ
สามปี
สามปีมีปีอะไรบ้าง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีห้า
ปี
เรียนเรียนปีหนึ่งแล้วโดดไปปีห้าเพราะเขาอัจฉริยะมาก
ใช่
ไอคิวเขาบอกว่าปีสองปีสามปีสี่ไม่ต้องเรียนอาจารย์บอกขึ้นปีห้าเลย
ไอ้เรื่องการเรียนผมไม่อยากทราบแล้วครับ
ครับ
คุณชื่ออะไรนะ
ออปากดีครับ
ออสปากดีเออไม่ทราบว่าสองคนที่พามาด้วยเขาเป็นใครอะ
เป็นการ
เฮ้ยลูกชายคุณนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยผมอยากจะรู้เคล็ดลับเหลือเกินว่า คุณทำยังไงอ่ะคุณมีเสน่ห์ยังไงถึงได้มีแฟนสองคนพร้อมกันขนาดนี้
ครับ
แฟนคนนู้นชื่ออะไรครับ
อันนี้ควายครับ
ผู้หญิงอะไรชื่อควาย น้องคนนี้ชื่ออะไรนะ
ควายครับ
น้องฝ้าย
ครับ
แล้วคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
นี่ปะปามปาม
ปาล์มอ๋อน้องฝ้ายน้องปาล์ม
ครับ
เป็นแฟนคุณทั้งคู่เลย
ครับ
ไปเจอกันที่ไหนอะครับ
โรงแรมครับ
โรงแรม
คือเขาไปทำเอ่อเขาเรียกอะไรครับ
วิทยานุพนธ์
วิทยานิพนธ์ส่งอาจารย์ที่โรงแรมที่อเมริการัฐ
รัฐไหนฮะรัฐอะไรรัฐแคมบริดจ์
ไม่ใช่ไม่ใช่รัฐอะไรนะลูกวันนั้นไปรัฐอะไรนะรัฐ
รัชดาจ้ะ
รัชดา
คุณร้องเพลงจีบเขาใช่ไหมครับเนี่ย
อ้าวแน่นอนครับผม
อ้าวมีการร้องเพลงจีบด้วยแล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณไวยพจน์เบรกแตกนี่จะ
ไม่ใช่ไวยพจน์ บอกเขาเลยเด้อ
เด้อ
นั่งลง
นั่งลง
ยืนทำไม
ยืนทำไม
เขาร้องเพลงกันอยู่
ลงยืนอยู่
นั่งเดี๋ยวนี้เลยถ้าไม่นั่งออกไปจากตลาดนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
งงครับ
อ้าว งงครับเขาช็อตเลย
งงไงงงไงเจอ
เขามองใครอ่ะเขามองใครอ่ะเขามองใครครับ
ห้ามลูกผมไปไม่ได้เลย
ลูกออสลูกออสลูกออส
ออสเดี๋ยวพูด
ออสอยู่นี่
จอเจ๊จอเจ๊